มันก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่อยากล้มเหลวในชีวิตแต่งงาน มีการเซ็นหย่าเรียบร้อยแล้ว มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่มันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไม่ได้อย่างนี้ดีกว่าอืมเรื่องของเรามันคุยกันเคลียร์มานานแล้ว มันเป็นปีแล้ว เพียงแต่แค่นิวไม่ได้ออกมาพูด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่นิวออกมาพูดแล้ว ก็คือสภาพจิตใจนะตอนนั้นมันมันโอเคแล้วอะค่ะ ถึงได้ออกมาแบบพูด ถามว่ายากไหม ยากมากค่ะ ยากมาก เพราะแบบ มันก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่อยาก อ่ะ เหมือน เหมือนเราอยาก เหมือนใช้คำว่าล้มเหลวในชีวิตแต่งงาน อะไรตอนนั้นนะ ตอนนั้นที่คิดนะคะ ก็แบบเออพยายาม ไม่ใช่ว่าไม่พยายามนะ พยายามปรับกันแบบจนถึงที่สุดแล้วจริงๆ แล้วมันก็ผ่านโปรเซสในการคิดด้วยสติไม่ได้ใช้อารมณ์มาแล้วจริงๆ เราก็เลยต้องตัดสินใจแบบนี้ คือนิวกับพี่เพชร เวลาอยู่กับไทก้าก็ยังเหมือนเดิมค่ะ คือทุกอย่างยังเหมือนเดิม ยังมีความเป็นพ่อเป็นแม่เหมือนเดิม เล่นกับลูกเหมือนเดิม เจอกันทุกวันเหมือนเดิม น้องก็แบบไม่ได้ไม่ได้ขาดอะไร แบบบางคนแบบอุ๊ย สงสารน้องหรืออะไรมาคอมเมนต์สงสารน้องนู่นนี่นี่บอกเอ้ยไม่ต้องสงสารเลย เพราะว่าก้าไม่ได้ขาดอะไรเลย พ่อไม่ได้ทิ้งเขาแม่ไม่ได้ทิ้งเขา ทุกคนยังแบบให้เขาเต็มร้อย เรายังอยู่พร้อมหน้าแบบเออยังอยู่ด้วยกัน คือนิวก็จะมีอามีคอนโด บางทีนิวก็พาก้า คือเราก็มีแบ่งเวรกันชัดเจน พาก้าไปนอนคอนโดบ้าง หรือวันไหนอาไปนอนบ้านอากงอาม่าบ้าง เพราะว่าบ้านนิวยังสร้างไม่เสร็จไงคะ แต่นิวก็ยังนอนหลักๆอยู่ที่บ้านนั้นอยู่ ยังอยู่รั้วเดียวกันอยู่ นิวก็จะมีโซนของนิวห้องส่วนตัวของนิวอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ก็มีการเซ็นหย่าไปเรียบร้อยแล้ว คือว่าจะเซ็นน่ะก็สักพักแล้วค่ะ แต่เพิ่งมีโอกาสไปเซ็นจริงๆก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว <laughs> นี่แหละเองค่ะ เพราะว่าเรามีเรื่องโควิดเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยไงคะ ก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้ว่างไปเซ็น มันก็วิวเหมือนกันนะคะ มันก็แบบอ่ะแต่ตอนจะไปเซ็นแล้วก็คุยกัน เอ้ยวันนี้ว่างไหมพวกเรา เออเออโอเคว่างไปไปด้วยกันก็แบบเล่นมุกคุยเล่นกันตลกเสร็จก็ไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยกันปกติค่ะ เหมือนมันมันเป็นเพื่อนเพื่อนกันไปแล้วอะใช่ แต่ตอนเซ็นก็แบบ ก็มีนิดนึง ไม่เสียดายนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆ เราก็เต็มที่กันมากๆทั้งคู่ แล้วก็มีไทก้าด้วย ก็ไม่เสียดาย มันเป็นเรื่องของอะไร มันเป็นเรื่องของ คนสองคนที่มันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไม่ได้ อย่างนี้ดีกว่า อืม เพราะว่า เพราะว่าคือก่อนแต่งงานนิวก็ไม่ไม่ได้อยู่ก่อนแต่งอะค่ะ ก็คือนิวอยู่บ้านนึงพี่เพชรอยู่บ้านนึง เวลาเรามีปัญหาหรืออะไรกันอ่ะนิวก็กลับบ้าน แต่ครั้งนี้คือเราต้องมาอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันมีหลายๆอย่าง ที่มันไม่สามารถ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะคะ เออ แต่แค่คนสองคน มันอยู่ด้วยกันไม่ได้แค่นั้นแหละ ใช่ ไม่มีจริงๆไม่มีจริงๆเลย คือถ้ามือที่สามอ่ะอยู่ร่วมกันไม่ได้แล้วค่ะ ใช่ไหมถ้ามันมีเรื่องมือที่สามเราจะมาเจอหน้ากันแบบนี้มันไม่ได้แล้ว ถึงแม้ป๊ากับม้าจะไม่ไม่ได้เป็นแฟนกันเหมือนคู่อื่นอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ยังเป็นพ่อแม่ของไทก้าเหมือนเดิม ก้าก็ยังยังมีทั้งป๊าป๊าแล้วก็มีทั้งหม่ามีอยู่ ไม่ต้องห่วงอะไรเลย จริงๆสมัยนี้แล้วอะอืม ก็ไม่ค่อยกังวลอะไรแล้วอะค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราก็ให้ความรักเขาเต็มที่ ก็ไม่น่าจะมีปัญหา ก็เลิกกับเฮียเป็นปีแล้วนะคะ มันก็ต้องอามีเข้ามาแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้แบบ ดูใครเป็นพิเศษ แล้วก็เอาอยู่ของเราทำงานของเรา เพราะว่าช่วงนี้ก็แบบงานชุมมากค่ะ แล้วก็อยู่กับไทก้า ยัง happy กับแบบนี้อยู่ ไม่ติดค่ะ ยังคุยกันเลยอะ มีสาวยังลองคุยยังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คุยแบบไม่มีอะไรค่ะ เราก็เราก็ใช่มันคุยกันตรงๆอยู่แล้ว เพราะอย่างที่บอกเราผ่าน process การคิดการตกลงกว่าจะมาถึงจุดเนี้ยมันมันโอเคแล้วทั้งคู่อะ ก็ต้องรักลูกเราสิ <laughs> ลูกเราเป็นที่หนึ่งอะค่ะ เราก็ต้องรักลูก